สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอด1นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของหลัก10บนนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2564 กันนะครับ ในส่วนนี้นะครับแอดมินก็มีสูตรทั้งหมด5สูตรนะครับมานำเสนอนะครับขออนุญาตนะครับ สมาชิกบางท่านนะครับดูข้อมูลไม่ครบนะครับแล้วก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับรบกวนท่านสมาชิกแบบนี้นะครับว่า ข้อมูลดังกล่าวนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับถ้า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเราดูนะครับแล้วก็พิจารณาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับเพราะฉะนั้นถูกผิดนะครับท่านสมาชิกเป็นคนเลือกเองเท่านั้นนะครับแอดมินเป็นเพียงแค่เป็นผู้แบ่งปันเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้และบังคับ นะครับให้ท่านสมาชิกลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปแล้วก็ไปพิจารณาดูนะครับ การคำนวณนั้นนะครับก็มีผิดพลาดบ้างนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแอดมินตรวจทานแล้วนะครับแล้วก็บางคลิปก็หลุดจริงๆซึ่งหลุดในที่นี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีสอบถามกันเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะไปดูในชุดสรุปนะครับแล้วก็เราตรวจทานกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลัก10บนนะครับงวดประจำวันที่1สิงหานะครับมีทั้งหมด5สูตรนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคำนวณนะครับเรากลับไปย้อนดูในส่วนของ10บนในงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับว่าเรามีเลขอะไรบ้างนะครับแล้วก็สูตรใดบ้างที่เข้าหลัก10บนนะครับไปรับชมกันก่อนครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น10บนในงวดประจำวันที่16นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่ง กองสลากนะครับประกาศเลขก็คือเลข7 2 5แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลัก10ก็คือเลขนี้นะครับก็คือเลขนี้ นั่นก็คือเลข2นะครับซึ่งสูตรของเรามีทั้งหมด5สูตรที่ผ่านมานะครับสูตรที่1คำนวณได้8 9 0 1 2 3นะครับก็มีเลข2อยู่ก็ถูกนะครับ สูตรที่2นะครับมี8 9 0 1 2ก็มีเลข2อยู่นะครับอันนี้ก็ถูกอีกสูตรที่3 2 5 6 8 9มี2อยู่นะครับ สูตรที่ 3 3 6 9 2 5 8 ก็มี 2 เห็นไหมครับถูกแล้วก็สูตรสุดท้าย 5 6 7 8 ไม่มี 2 เพราะฉะนั้นสูตรที่ 5 ก็ผิดนะครับแต่จะมีสูตรอื่นมาแทนสูตรที่ 5 นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่ นะครับแล้วก็จะเป็นสูตรอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปคำนวณนะครับแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำในสูตรที่1นะครับเด่น10บนนะครับในงวดที่จะถึงกันนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่น10บนในสูตรที่1นะครับซึ่งผลการคำนวณในงวดที่ผ่านมาก็คือ890123นะครับ กองสลากประกาศเลขก็คือเลข7 2 5 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราหาเลขหลัก10ก็คือเลข2เลขนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผลการคำนวณก็มีเลข2อยู่ที่หลัก10เห็นไหมครับก็ถูกต้องไปนะครับในสูตรนี้ นะครับก็มีระยะในการเดินที่ดีนะครับนี่แอดมินก็ให้ดูสถิติสักนิดหนึ่งนะครับแอดมินก็ทำมาตั้งแต่งวดที่ออก395เป็นงวดแรกนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ ยังไม่ผิดเลยนะครับยังไม่ผิดเลยเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาตามต่อกันในสูตรนี้นะครับว่ามีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้หลักพันนะครับง่ายๆนะครับหลักพันในที่นี้ของเราก็คือเลข6นะครับเลข6นำเลข6มาวางแบบนี้นะครับ6บวกด้วยนะครับร้อยรางวัลที่1นะครับร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข7นะครับนำเลข7มาวาง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือร้อยครั้งที่2นะครับร้อยครั้งที่2ก็คือเลข0ในที่นี้นะครับนำเลข0มาวางนะครับเราก็จะได้6บวก7เท่ากับ13เอาแต่หน่วยก็คือเลข3 3บวก0ก็เท่ากับเลข3เป็นตัวแรกนะครับ บวก1คงที่ไปนะครับก็เป็น4 5 6 7 และ 8 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น10บนในสูตรนี้ก็คือ3 4 5 6 7 8 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเด่น10บนในสูตรที่2กันต่อครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่น10บนนะครับ ในสูตรที่2นะครับซึ่ง กองสลากนะครับก็ประกาศผลรางวัลมาก็คือเลข 7 2 5 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลข2เลขนี้นะครับผลการคำนวณของเรา นะครับก็เข้ามาใน10บนก็ถูกต้องนะครับซึ่งสูตรนี้มีระยะการเดินนะครับ ตั้งแต่ที่งวดที่ออกนะครับ538เป็นงวดแรกนะครับเดินติดต่อยาวมานะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นงวดที่1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นงวดที่11เรามาดูกันนะครับว่า งวดที่11นะครับจะได้เลขอะไรนะครับสำหรับเด่น10บนในสูตรนี้นะครับก็คือเราจะใช้หลักหมื่นนะครับหมื่นในที่นี้ของเราก็คือเลข5นะครับนำเลข5มาวางง่ายๆนะครับ5บวกด้วยหน่วยครั้งที่1นะครับหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข4นะครับนำเลข4มาวาง แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือหน่วยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข8นะครับนำเลข8มาวาง เราก็จะได้5บวก4เท่ากับ9นะครับ9บวก8นะครับเท่ากับ17เอาตัวหน่วยคือเลข7เป็นตัวแรกนะครับคง1คงที่ไปเป็น8 9 0และ1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเด่น10บนในสูตรนี้จะได้7 8 9 0 1นะครับเดี๋ยวเราไปทำเด่น10บนในสูตรที่3กันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่น10บนในสูตรที่3นะครับซึ่งผลการคำนวณในงวดที่ผ่านมาก็คือ2 5 6 8 9นะครับมีทั้งหมด5ตัวเลขด้วยกันเพราะฉะนั้น นะครับกองสลากประกาศเลขก็คือ7 2 5แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผลการคำนวณนะครับ หาหลัก10ก็เลข2เลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก10นะครับก็ถูกต้องไปนะครับในส่วนนี้นะครับสูตรนี้มีระยะการเดินนะครับก็ตั้งแต่งวดที่ออก395เป็นงวดแรกนะครับอันนี้แอดมินก็ทำนะครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆเพื่อให้สมาชิกดูสถิติที่ผ่านมานะครับซึ่งสถิติที่ผ่านมานะครับแอดมินก็ออกสื่อไปแล้วนะครับ2งวดและงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่3นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันต่อนะครับว่าสูตรนี้จะให้เลขเด่น10บนคือเลขอะไรบ้างนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้หลักแสนนะครับแสนในที่นี้ของเราก็คือเลข5ตัวนี้นะครับนำเลข5ไปคูณ3นะครับ5 35นะครับ ก็เอาแต่หน่วยนะครับก็คือเลข5ตัวที่1นะครับบวกด้วยหน่วยที่1หน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข5ตัวนี้นะครับ นำมาวางนะครับแล้วก็บวกด้วยนะครับ หน่วย ครั้งที่1นะครับหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข4นะครับนำเลข4มาวาง บวกด้วยนะครับ หน่วยนะครับครั้งที่3นะครับ1 2 3หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข3ตัวนี้นะครับ นำเลข3มาคูณ3คงที่3 3 9นะครับ แล้วก็บวกด้วย 10 ครั้งที่4นะครับ10 ครั้งที่4ก็คือเลข2ตัวนี้นะครับ10 ครั้งที่4ก็คือเลข2นะครับนำเลข2คูณ2คงที่นะครับ2คูณ2เท่ากับเลข4นะครับเอามาวางไว้แล้วก็บวกด้วย หน่วยครั้งที่4นะครับหน่วยครั้งที่4ก็คือเลข7นะครับ นำเลข7มาวางแล้วก็ท่านสมาชิกอย่าลืมบวก1คงที่นะครับ เราก็จะได้5บวก5เท่ากับ10เอาตัวหน่วยคือเลข0นะครับ0บวก4ก็เท่าเลข4 4บวก9เท่ากับ13เอาตัวหน่วยคือเลข3นะครับ3บวก4เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14นะครับเอาตัวหน่วยคือเลข4 4บวก1ก็เท่ากับเลข5เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็บวก3คงที่นะครับก็เท่ากับเลข8นะครับแล้วก็บวก1คงที่นะครับก็เป็นเลข9บวก2คงที่นะครับก็เป็น11เอาตัวหน่วยคือเลข1แล้วก็บวก1คงที่ก็เป็นเลข2แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด่น10บนในสูตรนี้นะครับก็จะได้5 8 9 1 2นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำเด่น10บนในสูตรที่4กันต่อครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่น10บนในสูตรที่4นะครับก็หลุดไป1งวดนะครับแต่ก็ถือว่าเดินดีนะครับในสูตรนี้ นะครับกองสลากประกาศเลขก็คือเลข7 2 5แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลข2เลขนี้ นะครับ เดินต่อเนื่องอีกแล้วนะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก10นะครับตัวนี้ก็ถูกต้องนะครับทีนี้ระยะในการเดินของเขาในสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับ ตั้งแต่ที่งวดที่ออก395เป็นงวดแรกเหมือนกันนะครับแอดมินก็ทำตั้งแต่395ไล่ยาวมานะครับก็มีหลุดเป็น1งวดในงวดที่ออก861นะครับแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ สูตรนี้ก็เดินต่ออีกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาตามต่อกันสำหรับหลัก10บนในสูตรนี้นะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้นะครับหน่วยที่1นะครับหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข5ตัวนี้นะครับนำเลข5มาวาง5บวกด้วยนะครับร้อยครั้งที่3นะครับร้อยครั้งที่3ก็คือเลข2นะครับนำเลข2มาวางแล้วก็บวกด้วยนะครับ10ครั้งที่3นะครับ10ครั้งที่3ก็คือเลข3นะครับนำเลข3มาวาง5บวก2เท่ากับ7 7บวก3นะครับเท่ากับเลข10เอาตัวหน่วยก็คือเลข0นะครับเป็นตัวแรกนะครับบวก3คงที่ไล่ยาวไปก็เป็น3นะครับ บวก3คงที่นะครับก็เป็น6บวก3คงที่นะครับก็เป็น9นะครับบวก3คงที่นะครับก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2แบบนี้นะครับแล้วก็บวก3คงที่เท่ากับเลข5นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด่น10บนในสูตรนี้ก็คือ0 036925 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำเด่น 10 บนในสูตรที่ 5 กันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น 10 บนนะครับสูตรใหม่นะครับทีนี้แอดมินก็นะครับคำนวณในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือได้ 0 2 3 4 6 8 นะครับผลกองสลากประกาศเลขก็คือเลข 7 2 5 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลข 2 เลขนี้ ตัวนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10นะครับก็ถูกต้องนะครับสูตรนี้แอดมินก็เริ่มทำตั้งแต่งวดที่ออกนะครับ603 เป็นงวดแรกนะครับ อันนี้นะครับจะให้ดูสถิติของเขานะครับก็ไล่ยาวมานะครับ อันนี้แอดมินเห็นเลอะๆแบบนี้นะครับก็คือแอดมินประหยัดกระดาษนะครับเพราะว่า สิ่งต่างๆนั้นก็คือไม่ได้แก้สูตรนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่แต่เพียงแต่ว่าแอดมินลบนะครับข้อมูลเก่าออกไปนะครับเพื่อประหยัด นะครับแค่นั้นเองนะครับแต่จะให้ดูคร่าวๆว่าสูตรนี้ก็มีระยะการเดินที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรนี้กันนะครับสูตรนี้ก็ง่ายๆนะครับเราจะใช้เพียงแค่10รางวัลที่1นะครับ10รางวัลที่1ก็คือเลข2ตัวนี้นะครับนำเลข2มาวางนะครับตัวแรกแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างในที่นี้ก็คือเลข0นะครับนำเลข0มาวาง2บวก0นะครับก็เท่ากับเลข2นะครับแล้วก็บวก2คงที่ก็เป็น4นะครับบวก1คงที่เป็น5นะครับบวก1คงที่ก็เป็น6นะครับบวก2คงที่ก็เป็น8แล้วก็บวก2คงที่นะครับก็เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เด่น10บนในสูตรที่5ก็คือ2 4 5 6 8 0นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลครบแล้วทั้ง5สูตรนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่แผงนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับในส่วน หลัก10บนนะครับตัวชนที่มากที่สุดก็จะเป็นเด่น10บนในงวดประจำวันที่1สิงหานะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของหลัก10บนนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2564นะครับซึ่ง ในสูตรที่1นั้นคำนวณได้3 4 5 6 7 8นะครับสูตรที่2คำนวณได้7 8 9 0 1นะครับสูตรที่3คำนวณได้5 8 9 1 2สูตรที่4คำนวณได้0 3 6 9 2 5สูตรที่5คำนวณได้2 4 5 6 8 0นะครับ อันนี้0ถึง9ก็แทนค่าด้วยตัวเลขเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูกันนะครับเทียบแต่ละสูตรนั้นจะมีเลขอะไรที่ชนกันมากที่สุดนะครับเราก็จะมาเริ่มกันจากเลข0กันก่อนนะครับก็คือเรามาดูกันก่อนนะครับ0มี1 2 3นะครับมี3สูตรนะครับเช็คกันไปนะครับ1 1 2นะครับมี2สูตรนะครับเลข2นะครับเลข2มี1 2 3นะครับก็มี3สูตรต่อไปเลข3นะครับ1 2นะครับเลข3ก็มี2สูตรนะครับต่อมาเลข4นะครับ1 2นะครับก็มี2สูตรนะครับต่อไปเลข5นะครับ1 2 3 4นะครับมี4สูตรนะครับต่อไปเลข6นะครับ1 2 3นะครับก็มี3สูตรต่อไปเลข7นะครับ1 2นะครับมี2สูตรนะครับต่อมาเลข8นะครับ1 2 3 4นะครับก็มี4สูตรต่อไปเลข9นะครับ1 2 3นะครับก็มีทั้งหมด3สูตรนะครับ10บนนะครับ ชนถึง4สูตรนะครับก็มี2ตัวเลขก็คือเลข5นะครับแล้วก็เลข8นะครับแอดมินจะมาเขียนตรงนี้นะครับก็คือเลข เด่นนะครับ10บนงวดประจำวันที่1สิงหาคมพศ2564นะครับก็คือเลข 5x นะครับ 5x อีกตัวหนึ่งก็คือ 8x แบบนี้นะครับ เป็นตัวรองไปก็คือ0นะครับ2 6และ9นะครับอันนี้แอดมินจะเขียนว่ากรณีนะครับกรณี ผิด2สูตรนะครับผิด2สูตร ก็ จะเด่นในส่วนนี้ก็คือเลข 0x นะครับ 2x 6x แล้วก็ 9x นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับขีดเส้นให้เขาหน่อยนะครับขีดเส้นเขาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับสรุปนะครับงวดประจำวันที่1สิงหานะครับพศ2564นะครับเด่น10บนจะได้ไปที่ 5x และก็ 8x นะครับส่วนกรณีผิด2สูตรนะครับก็จะเป็น0 2 6 9นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับเด่น10บนงวดประจำวันที่1สิงหานะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกก็ใช้ดุลพินิจนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ